คือพอดีมีคนนะนะคะคือคอมเมนต์มาบอกว่าเหมือนกันเล่าให้ฟังอะนะคะว่าเอ่อเอ่อเรื่องของเขาเนี่ย พระเอกเนี่ยมีมีบทน้อยคือแทบไม่ได้ทำอะไรเลยในขณะที่นางเอกทำเยอะทำทุกอย่างทุ่มเทเสียสละสารพัดที่จะทำอย่างเงี้ยนะ ครูก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราอะค่ะก็คือว่าจริงๆอะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูสอนอย่างละเอียดในคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะคลาสนักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพแต่วันนี้นะครูเอามาบอกพวกเราฟรีๆเลยก็คือว่าเอ่อเนื่องจากว่า จากคำพูดของเขาอะทำให้ครูนึกถึงว่าเออ ขั้นแรกอะคุณลองถ้าคุณเกิดปัญหาอย่างเงี้ยคุณเกิดเรื่องอย่างเงี้ยขึ้นกับคุณนะคุณลองถามตัวเองซิว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพระเอกหรือเรื่องของนางเอก ถ้า อ่ะเอาคุณตั้งจิตนี้ก่อนนะฟังดีๆนะ ถ้าคุณตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกพระเอกคือ Protagonist ก็คือพระเอกจริงๆส่วนเอ่อถ้าคุณตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางเอกนางเอกคือ Protagonist คือนางเอกจริงๆในขณะที่เอ่อมันจะมีตัวละครอีกแบบนึงอะที่เขาเรียกว่าเป็นตัวที่พระเอกไปรัก ฟังดีๆนะตัวที่พระเอกไปรักอะ ตัวที่ Protagonist ไปรักอะเขาเรียกว่า Love Interest คือเป็นแค่ตัวถูกรักนึกออกไหมทีนี้สมมุติว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพระเอกพระเอกคือพระเอกจริงๆแล้วทีเนี้ยคือ Protagonist ละนะคะคือในในภาษาไทยบางทีมันสับสนเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือเราจะเรียกตัวละครที่พระเอกรักอะว่านางเอกแล้วเราจะเรียกตัวละครที่นางเอกรักว่าพระเอกใช่ปะแต่จริงๆอะไม่ใช่คือพระเอกเนี่ยที่เป็น Protagonist คือพระเอกจริงๆคือตัวเดินเรื่องหลักคือตัวเดินเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเขาไอเนี่ยคือพระเอกนะทีนี้ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นปั๊บอะคนที่พระเอกไปรักอะคือ love interest คือตัวละครที่ถูกรักที่ที่ตัวรักอะพูดง่ายๆนะคะตัวความรักเหมือนกับอะไรเหมือนกับเอ่อสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจนวัตสันอะนะคะเอ่อสไปเดอร์แมนเป็นพระเอกใช่ปะล่ะ แมรี่เจนวัตสันเนี่ยคือ love interest คือตัวที่พระเอกไปรักคุณจะเห็นได้ว่าเรื่องทั้งเรื่องถูกขับเคลื่อนโดยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเป็นคนทำทุกอย่างทั้งนั้นเลยเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องเป็นตัวก้าวข้ามอุปสรรคใช่ปะเป็นตัวลงมือทำทุกอย่าง ในขณะที่แมรี่เจนวัตสันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากกรี๊ด ช่วยด้วยอ้า เนี่ย และสไปเดอร์แมนก็คือไปช่วยถูกปะดังนั้นแมรี่เจนวัตสันอะจึงเป็นแค่ love interest ส่วนพระเอกอะ Protagonist จริงๆอะคือสไปเดอร์แมน ถ้าเรื่องของคุณนะนางเอกอะคือตัวขับเคลื่อนเรื่องหลักเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางเอกถูกปะเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางเอก อีพระเอกเป็น love interest ตัวละครที่ถูกรัก อันนี้ไม่แปลกเลยที่พระเอกจะไม่มีบทเท่าไหร่ คือเมื่อเมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางเอก นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่านางเอกจะต้องมีเป้าหมาย แล้วก็ต้องมีอุปสรรคเป็นคนก้าวข้ามอุปสรรคเป็นคนกระทำทุกอย่าง เพื่อพิชิตอุปสรรคและต้องเป็นคนที่ได้รับการเรียนรู้อะไรใหม่ในตอนจบของเรื่อง นี่คือนางเอกที่เป็น Protagonist ในขณะที่พระเอกที่ทำหน้าที่เป็นแค่ Love Interest เนี่ยนะ เขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยค่ะ เขามีหน้าที่แค่ผลักดันให้นางเอกทำอะไรบางอย่าง ฉันอยากกินช็อกโกแลต อีนี่ไปหาอุปไปอะไรไปหาช็อกโกแลตมาให้ช็อกโกแลตไม่มีเนี่ยก็ต้องนั่งรถตุ๊กตุ๊กไปนั่งรถตุ๊กตุ๊กไปไม่ทันต้องขี่มอเตอร์ไซค์สุดท้ายต้องใช้วิชาตัวเบากระโดดข้ามตึกไปถึงแล้วก็กำลังจะไปซื้อต่อคิวก็ต่อไม่ทันต้องเป็นไงมุดน้ำลุยไฟข้ามมังกรไปโผล่หิมาลัยไปเอาช็อกโกแลตมาให้พระเอกกิน คุณก็จะเห็นว่าอย่างเงี้ยมันก็ได้ถูกป่ะเพราะว่าอีเนี่ยคือคนที่ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและต้องก้าวข้ามอุปสรรคในขณะที่ไอเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย มีหน้าที่แค่ผลักดันให้ให้ตัวให้อีนางเอกทำอะไรบางอย่าง ก็แค่เนี้ยมันก็มันก็เป็นไปได้นี่ ถูกป่ะแต่ถ้าเรื่องของคุณพระเอกเป็นพระเอกจริงๆ เป็น Protagonist เนี่ยนะคะ ในขณะที่นางเอกเป็นเป็น Love Interest คือคุณตั้งคำถามวิธีหา Protagonist นะ วิธีหาคือคุณถามดิอีเรื่องถามตัวเองเรื่องนี้เรื่องของใคร ถ้าคุณตอบว่าเรื่องนี้เรื่องของพระเอกแล้วพระเอกไม่มีบท อันนี้เรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องใหญ่ ครูคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกแต่ว่าพระเอกเนี่ยไหลตามน้ำตลอดเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ก้าวข้ามอุปสรรคเองแทบไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย อันนี้ปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่คือครูอ่ะได้ทำไว้หลายคลิปเลยเรื่องพระเอกหายพระเอกไม่มีบทเนี่ยนะคุณลองไปตามดู แต่นี้ครูพูดให้คร่าวๆเลยว่า ถ้าคุณประสบปัญหาในเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกค่ะ แต่พระเอกไม่ได้ทำอะไรเลย คุณสำรวจถือครูบอกให้จริงๆอ่ะครูเจอมาหลายคนปัญหาหลักคืออะไรป่ะลืมตั้งเป้า คุณไม่ได้ตั้งเป้าหมายของเรื่องและไม่ได้ตั้งเป้าหมายของของพระเอก พระเอกอ่ะมันมีเป้าหมายสูงสุดเนี่ยคืออะไรคุณยังไม่รู้เลย คุณตั้งเป้าหมายให้มันก่อนสมมุติเป้าหมายสูงสุดคือจีบนางเอกอ่ะไม่เอาก็ได้เอาเอาจีบนางเอกคลิเช่ปัญหาของมันเป้าหมายสูงสุดของมันคือ มันจะทำให้นางเอกเกลียดมันให้ได้สมมุติอ่ะพระเอกคุณตั้งเป้าให้มันละ ปัญหาเอ่อเป้าหมายของมันอะคือต้องการให้นางเอกเกลียด คุณก็ใส่อุปสรรคไปดิอุปสรรคอะไรที่ทำให้มันเกลียดนางเอกไม่ได้ เนี่ยอะไรห่วงนางเอก เดี๋ยวก็ต้องไปช่วย เดี๋ยวก็มีนั่นมีนี่ให้ต้องก้าวข้ามอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็ผลสุดท้ายคุณตั้งเป้าหมายของเรื่องว่าอะไร คุณตั้งเป้าหมายของเรื่องว่าจะให้มันรักกันใช่ไหมล่ะ คุณก็ต้องแต่ละอุปสรรคอะต้องให้พระเอกเรียนรู้อะไรใหม่ เรียนรู้อะไรใหม่คืออะไร เรียนรู้อะไรใหม่ก็คือว่าให้พระเอกอะค่อยๆรักนางเอกรู้ไหมอ่ะฉันมีเป้าคือจะเกลียดนางเอกให้ได้ แต่ว่าพอมีอุปสรรคมาตึ้งฉันก้าวข้ามไปเฮ้ยทุกครั้งที่ก้าวข้ามอุปสรรคผ่านเรื่องราวต่างๆเนี่ยฉันรักนางเอกมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้พระเอกมีเรื่องมีบทบาทมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณไปตั้งจิตก่อนเลยคุณถามด้วยก่อนเลยว่าอีเรื่องนี้มันเรื่องของใครถ้ามันเรื่องของนางเอกพระเอกไม่มีบทไม่เป็นไรพระเอกมีหน้าที่แค่ผลักดันให้นางเอกทำอะไรบางอย่างอันนี้คือดีอันนี้คือโอเคนะคะในขณะที่ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกพระเอกไม่มีบทเลยอันนี้ปัญหาใหญ่ถูกปะคุณไปนั่งคุณไปนั่งแก้มาง่ายๆเลยไอ้ไอ้ตั้งเป้าอะนะเป้าหมายของเรื่องเป้าหมายของตัวละครนะครูพูดอย่างละเอียดในหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานปั้นเล่มได้นะคะ ลองไปดูตอนนี้ตัวเล่มอะหมดแล้วมีแต่ขอแบบอีบุ๊กหนังสือเล่มนี้นะมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าจะช่วยให้นิยายของคนแบบบางคนเขียนนะก็คือเขียนไปตามอารมณ์มาฉันอยากเขียนเนี้ยก็เขียนแล้วสุดท้ายก็ออกทะเลบ้างแป๊กบ้างติดบ้างพระเอกหายพระเอกไม่มีบทสักอย่างเนี่ยนะแก้ได้หมดเลยกับหนังสือเล่มนี้คุณลองไปดูวิธีจังหวะจากโคนในการสร้างคือจริงๆมันไม่ถึงขั้นเขียนเพราะได้แต่ว่ามันเป็นการวางโครงเรื่องคร่าวๆตั้งแต่ต้นจนจบถ้าคุณมีคุณก็ไม่ออกทะเลแล้วคุณก็จะหมดปัญหาพระเอกหายพระเอกไม่มีบทนะนะคะแล้วก็ แล้วก็ ไปดูคลิปที่ครูให้ทริคเรื่องพระเอกเอาไว้นะคะโอเคนะวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนาดังๆรวยๆเฮงๆเลยไปแล้วค่ะ